สวัสดีครับทุกคน มาเด้อ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ อยู่อยุธยา สายเอเชีย ก่อนจะกินก็นั่งเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ รอก๋วยเตี๋ยว เห็นบรรยากาศบ่ครับ เบิ่งนกเป็ดน้ำ เล่นหยอกกันอยู่ สองตัว หยอกกันก้องแก้งก้องแก้งอยู่ นี่บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว บีบเครื่องปรุงใส่ครับทุกคน น้ำตาลก็บีบบ่ค่อยออกดอก มันตัน ฟ้าวพร้อม อายเขาพร้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามใหญ่ๆ เนี่ย กินใส่พริกป่นไป ใส่น้ำส้มสายชูต่อ นี่ ว่าแซ่บๆ ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บเด้ หิวแฮง อันนี้ชามแรกเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ บางคนก็จะสั่งถ้วยน้อยเนาะ แต่นี่เล่นถ้วยใหญ่เลย 45 บาท นี่เห็นบ่ เนี่ย เบิ่งบรรยากาศก็ซดน้ำฮ้อนๆ เนี่ย เฮ็ดงานเมื่อย คนเฮ็ดงานก็ต้องกิน พักเที่ยง ในเวลาพักเที่ยงครับ นี่กินซดไป บ่ติดคอตายก็ดีแล้ว เรือเด้อ บ่ต้องเว้าหลาย กินก่อน ผู้สาวข้างๆ ก็มีเด้ นั่งกินข้างๆ อ่ะ เลิกงานมากิน แต่ในร้านโอ้ บรรยากาศดีอยู่ คนหลาย คำใหญ่ๆ โลด ฟ้าว แซ่บๆ อยู่ถนนสายเอเชียเด้อ อยุธยาครับ เนี่ย อยู่กินอยู่อยุธยา สายเอเชีย เนี่ย ชื่อร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ขี่รถมาก็เห็นป้ายเองนะครับเด้อทุกคน ไปผ่านไปผ่านมา ถ้วยสองครับ ถ้วยสอง ถ้วยสอง สิหมดบ่เนาะ ถ้วยสอง กินมันบ่ค่อยได้ดอก ถ้วยสอง จั่งใดเนาะ หมดบ่เนาะ หมดบ่เนาะ เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน เออ อ่ะ ถ้วยสอง ถ้วยสองก็แอมคือเก่าครับ แอม แอมคือเก่า กินก่อนครับ บ่ต้องเว้า ฝากกดติดตามมาเด้อ เห็นแล้วกดติดตามมานะครับ กดกำลังใจกันให้ด้วยครับเด้อ เจอร้านใดแซ่บๆ เดี๋ยวจะแวะชิมให้เบิ่งว่าแซ่บบ่ ถ้วยสองก็จะอืดๆจักหน่อยนะ สั่งผิด สั่งผิดเลย ครับ ถ้วยสามมาเนี่ย ต่อด้วยถ้วยสาม ถ้วยสามชักแน่นแล้วทีเนี้ย ชักแน่นแล้วครับ ชักกลืนบ่ลงแล้ว แม่ค้ายังถามว่าพี่กินหมดบ่ ซั่นว่า ก็บ่รู้แล้ววะ ถ้าเบิ่งเอา ถ้วยใหญ่นะพี่ ทำไมพี่ไม่สั่งถ้วยเล็กๆล่ะ โอ้ บ่ฮู้เนาะ ถ้วยเล็กก็อยู่ประมาณ 15 16 ถ้วยแล้วครับทุกคน หรือประมาณ 20 ก็ละ ถ้วยน้อย กินชามใหญ่ กินชามใหญ่เลย สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเด้อ ให้กำลังใจให้บ้าบ้าบอๆไป ผมด้วยแอมครับ แอม แอม แอมแรง ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อครับพี่น้อง เผ็ดแล้ว สวัสดีครับ